สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel อีกครั้งครับต่อเนื่องจากคลิปก่อนที่เรามาให้คำตอบว่าคนที่เป็นมือใหม่เริ่มหัดทำคลิปวิดีโอควรจะซื้อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง เอส แอล อาร์ กล้อง mirrorless หรือกล้องถ่ายรูปหรือกล้องที่ถ่ายวีดีโอขนาดใหญ่ไหมหากว่ามีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วได้คำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองไปตัดสินใจกันดูแล้วทีนี้ครับผมสำหรับคนที่ตัดสินใจอัปเกรดขึ้นมาแล้วหรือว่ามีอุปกรณ์เดิมอยู่แล้วเช่นมีกล้องถ่ายรูปธรรมดาอย่าง แซด วี อี สิบ ที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ครับผมแล้วมันก็จะมีเลนส์ตัวหนึ่งที่มากับกล้องพวกอย่าง Sony ฮะ แซด วี อี สิบ เลยพวกนี้มันก็จะเป็นเลนส์ kit แบบนี้มาใช่ไหมเลนส์ kit ที่ติดตัวมาแบบนี้ตัวหนึ่งเนี่ยเพื่อจะใช้งานครับผมเนี่ยฮะมีเลนส์ติดตัวมาตัวหนึ่งก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกแล้วว่าเอ๊ะ เลนส์ kit หรือเลนส์ที่มันติดกล้องมาตัวเดียวเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานวิดีโอของเราไหมจำเป็นแค่ไหนที่จะไปต้องซื้อเลนส์ fix ที่เป็นเลนส์มุมกว้างแบบนี้รูรับแสงเยอะๆใหญ่ๆแบบนี้แบบนี้นะฮะหรือจะเป็นซ่องซื้อไอ้พวกเลนส์ซูมเทพๆเลนส์ซูมแพงๆอะไรพวกนี้ เอฟ สองจุดแปด ตลอดช่วงอะไรพวกนี้เลนส์คมๆอะไรพวกนี้จำเป็นไหมหรือจะต้องซื้อเลนส์ fix สำหรับโอ้ย แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด อะไรพวกนี้จำเป็นไหมหรือว่าจะประหยัดประหยัดเงินหน่อยเพื่อที่จะไปซื้อเลนส์มือหมุนที่เป็นเลนส์แบบเลนส์ fix มือหมุนราคาไม่แพงแต่ว่าโอ้ยใช้งานได้เหมือนกันแล้วก็หมุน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 เอาแบบนี้เนี่ยจำเป็นไหมอืมเนาะเท็ดดี้เองก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้ครับแล้วก็พยายามจ่ายเงินในการซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นมาเพื่อที่ว่าเฮ้ยงานเราต้องดีขึ้นโดยใช้ข้ออ้างว่าเป็นการลงทุนมันคือการลงทุนมันการลงทุนซื้อเลนส์ดีๆมาเพื่อให้ได้งานคุณภาพดีๆครับแต่เอาจริงๆแล้วเลนส์ที่ใช้บ่อยที่สุดกลับกลายเป็นเลนส์ kit ติดตัวของมันนี่แหละครับอย่างของ Sony แซด วี อี สิบ ตัวนี้ก็จะมีเลนส์ตัวนี้ใครใช้ ห้าพันหนึ่ง อะไรพวกนี้ก็จะได้เลนส์แบบเดียวกันมาซึ่งเจ้าเลนส์ kit ตรงนี้นะครับผมหลายๆคนก็สบประมาทมันว่าเฮ้ยมันไม่ดีหรอกเลนส์พวกนี้มันคุณภาพมันต่ำขายทิ้งแล้วไปซื้อเลนส์ fix ดีๆมาเถอะ จริงๆมันก็ใช่นะมันไม่ได้ผิดนะอย่างสิ่งที่เขาบอกแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดครับผมเราลองมามองหาข้อดีของเลนส์ kit ของเราสิหนึ่งแล้วนะไม่เสียตังค์ครับผมไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มสองได้เลนส์ซูมนะครับสิบหก ห้าห้าแบบเนี้ยเฮ้ยซูมได้ซูมไฟฟ้าด้วยนะไม่ใช่ซูมมือนะนี่ซูมไฟฟ้านะถ้าเป็นโซนี่นะครับผมกดตรงนี้เลื่อนไม่ได้มันก็ซูมหรือว่าจะไปปรับตรงที่ก้านตรงที่นิ้วชี้ตรงตอนมือจับมันก็ซูมให้ได้ข้อเสียของมันนะที่ไม่รู้ว่าควรจะเรียกข้อเสียไหมก็คือ F หรือว่ารูรับแสงมันไหลมันมีการเปลี่ยนแปลงค่ารูรับแสงที่เริ่มต้นที่ สามจุดห้า กว้างที่สุดแล้วไปถึงที่ ห้าจุดหก กรณีที่เราซูมนะกรณีที่เราซูมมันจะได้กว้างสุดอยู่ที่ ห้าจุดหก ถามว่าเป็นข้อเสียอะไรไหมสำหรับคนที่ทำงานอยู่กับบ้าน คนที่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่กับบ้านคนที่ถ่ายคลิปแบบบนโต๊ะเนี่ยมีแสงไฟสามารถจะเอาโคมไฟ อ่านหนังสือสักดวงสองดวงมาจัดตรงนี้ได้เนี่ยส่องเข้ามาที่ของแล้วก็ทำรีวิวไปเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้ทำได้ดีมากด้วยเพราะปกติเวลาที่เราถ่ายในบ้านนะเราสามารถที่จัดไฟได้ไงพอจัดไฟได้เอาโคมไฟธรรมดาเนี่ยมันทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องมาใช้อะไรที่เอ้ย เอฟ สอง เอฟ หนึ่งจุดห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด มันไม่ได้ใช้เราปรับไปนู่นนะ เอฟ ห้าจุดหก เอฟ แปด อะไรด้วยซ้ำถ้าแฝแสงเพียงพอนะเพื่อให้เกิดความคมชัดครับผมการที่เราไปใช้รูรับแสงแคบๆไปอย่างนี้อย่างสมมติเราเปิด สองจุดแปด ตลอดช่วงหรือว่าเปิด หนึ่งจุดแปด ตลอดช่วงเพื่อถ่ายสินค้ารีวิวในบ้านเนี่ยมันไม่ได้ทำมันเอาไว้ถ่ายสาวแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือมันเอาไว้ถ่ายในที่แสงน้อยโอเคแต่ถ้าอยู่ในบ้านอ่ะไม่ต้องฮะปรับไปที่ เอฟ แปด เลยเพราะถ้าไม่งั้นเวลาที่เรารีวิวสินค้านะมันก็จะชัดตรงบริเวณแบบสมมตินะมันเป็นหน้านะตรงนี้มันก็จะชัดแถวๆตรงนี้แล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ชัดอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็นจะต้องซื้อครับสมมุติเรามีอยู่แล้วเนาะ มีกล้องโซนี่มีกล้องแคนนอนอะไรก็ตามที่มันมีแค่เลนส์ kit แล้วเราสนใจอยากจะสร้างวิดีโออยู่ในบ้านของเราเนี่ยมีโคมไฟสองดวงครับผมไม่จำเป็นต้องซื้อเลนส์อื่นเลยความคมชัดของมันมากเพียงพอสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอดีๆครับผมที่ทั้งหมดเหลือจากนี้นะหากว่าเราอยากจะไปเพิ่มเติมอะไรเพื่อที่จะสร้างวิดีโอในรูปแบบหนึ่งอีกอื่นที่มันน่าสนใจแบบนี้เออมันก็ใช้ได้ไปลงทุนซื้อเลนส์เลยไปทำมาเพื่อที่อัปเดตต่อยอดของเราในอนาคตข้างหน้าทำได้ครับแต่ถ้าหากว่าเป้าหมายของเราเพียงแค่เดินท่องเที่ยวมีขาตั้งกล้องนิดนึงเที่ยวบ้างถ่ายรีวิวสินค้าในบ้านบ้างอันเนี้ยเครดิตบอกได้เลยครับไม่จำเป็นนะฮะเว้นแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกเราต้องการขยับเราต้องการเพิ่มไปตรงนั้นได้เลยครับไปซื้อไปเอาสิ่งที่ต้องการได้เลยแต่ถ้าทำแค่นี้ใช้แค่นี้พอครับไม่เชื่อเท็ดดี้ก็ไปลองทำดูสิแล้วเดี๋ยวอาจจะตกใจกับคุณภาพของเลนส์ kit ก็ได้นะเว้ยเลนส์ kit มันก็ทำได้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องบอกไปก่อนว่าเลนส์ kit สำหรับหลายๆยี่ห้อนะยกเว้นพวก โอลิมปัสอะไรพวกนี้ครับเขาจะมีกันสั่นในตัวเลนส์มาให้ด้วยนะซึ่งกันสั่นในตัวเลนส์เนี่ยมันก็จะใช้ได้ประโยชน์จริงๆสำหรับคนที่ถ่ายแบบ ถ่าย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 ภาพนิ่งโดยเฉพาะคนที่ถ่ายภาพนิ่งแล้วกันเนาะหรือถ่ายวีดีโอก็ช่วยได้ไม่น้อยเลยนะครับในการที่มีกันสั่นในเลนส์นะในขณะที่เลนส์หลายๆตัวอย่างพวกนี้ที่แม่เนี่ยไม่มีกันสั่นสักตัวเลยเนี่ยนู่นวางอยู่นู่นไม่มีกันสั่นเลยนะนี่ก็อาศัยกันสั่นใน body ครับในขณะที่เลนส์ kit ที่ติดตัว Sony แซด วี อี สิบ ตัวนี้มาเนี่ยมีกันสั่นมีซูมไฟฟ้าใช้ได้เอาคิดดูสิลองเชื่อเท็ดดี้ดูก็ได้นะครับแล้วก็ใช้เฉพาะสิ่งที่มีอยู่ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดทำคลิปวิดีโอลง YouTube ลง TikTok ลงอะไรลงโซเชียลลงสื่อต่างๆครับผมใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับจะใช้ควบคู่กับกล้องมือถือที่มีอีกตัวหนึ่งก็ได้ถ่ายไปพร้อมกันอันนี้ถ่ายมุมกว้างอันนี้ถ่ายมุมแคบแบบนี้ครับเราก็จะได้วิดีโอที่มีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นครับมีการตัดต่อมีมิติเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของสีที่มันไม่เหมือนกันด้วยแล้วกันนะครับเวลามาขยับตัดต่อเดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็มืดอันนั้นไปตั้งค่าให้ดีแล้วกันและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ